สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติชัยท่าทองสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนันนิชาลิดน้อยค่ะสวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย ศรีภาพบุญช่วยครับ เด็กชายเฉลิมพัฒน์บุญล้ำเลิศครับเด็กหญิงรัตนาบุญเจียมชื่อเล่นชื่อน้องเค้กค่ะอยู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านห้วยโศกอยู่ชั้นป หนึ่ง หนูอยู่ชั้นป หนึ่งค่ะโรงเรียนตชดเอ้ย โรงเรียนตชดนเรศวรบ้านห้วยโศกค่ะอยู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านห้วยโศกโตขึ้นอยากเป็นตำรวจครับ โตขึ้นอยากเป็นตำรวจค่ะ นักฟุตบอลทีมชาติครับ โตขึ้นอยากเป็นทหารครับ โตขึ้นหนูอยากเป็นหมอค่ะ
ก็ภารกิจหลักของการรถไฟนะคะ จริงๆรถไฟเนี่ยชื่อภารกิจเราอ่ะก็ตามชื่อเลยค่ะ ชื่อหน่วยงานก็คือรถไฟ ถามว่ารถไฟทำอะไรรถไฟก็ขนส่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็สินค้าไปทั่วประเทศเลยค่ะ เราก็มีทางรถไฟทั้งหมด สี่สิบสี่ จังหวัดนะคะ ตอนนี้ขนส่งผู้โดยสารปีหนึ่ง สามสิบห้า ล้านคนค่ะ ส่วนสินค้าก็ประมาณ สิบสอง ล้านตันต่อปี ทีนี้ช่วงนี้นะคะ รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับรถไฟมาก เนื่องจากว่ารถไฟเนี่ยเป็นระบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุน้อยนะคะ ที่สุดในระบบขนส่งทางบกทั้งหมด ในปีนี้เนี่ยการรถไฟได้ทำการโครงการทางคู่ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรนะคะ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยเราจะขนส่งผู้โดยสารและสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่า นอกจากที่ทำขนส่งทางรถไฟแล้วนะคะ รถไฟก็ยังมีทำกิจกรรม ทางสังคมนะคะ เพื่อคืนประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็ประเทศชาติค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็มากันที่โรงเรียนบ้านห้วยโศกนะคะ เพื่อที่จะมามอบอุปกรณ์การเรียนการสอน สิ่งของจำเป็นที่ขาดแคลนของโรงเรียนนะคะ อุปกรณ์การกีฬา รวมทั้งทุนการศึกษาให้กับน้องๆทุกคน วันนี้ค่ะ ก็มีพนักงานรถไฟที่เป็นจิตอาสานะคะ จากทุกฝ่ายสำนักงานจำนวนหนึ่ง เราก็มาช่วยกัน ปรับปรุงนะคะ แล้วก็พัฒนาโรงเรียนในส่วนที่ยังขาดอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะเริ่มจากการทาสีรั้วโรงเรียนนะคะ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเราจะช่วยกันปูกระเบื้องห้องครัวนะคะ เนื่องจากว่าห้องครัวเนี่ยเราอยากให้สะอาดที่สุดนะคะ ทำความสะอาดง่าย ถูกสุขลักษณะ เหมาะกับการปรุงอาหารของน้องๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องๆค่ะ